ดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนใช้งาน Arduino Analog Input ตัวต้านทานนะคะ สามารถปรับค่าได้นะคะ ปรับแสงสว่างของหลอดไฟได้ค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีสายไฟตัว R ปรับค่าได้ แปรงทดลอง ตัว R10K แล้วก็หลอดไฟนะคะ เราจะมาแกะอุปกรณ์ทีละชิ้นแล้วเราเริ่มทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเสียบค่าตัว R ปรับค่าได้ก่อนนะคะ แล้วก็เสียบหลอดไฟลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เอาสายไฟนะคะ เสียบไว้ข้างหลอดไฟนะคะ แล้วเสียบไปที่รูที่3นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราเอาสายทั้งหมดจะมี3สายนะคะ ให้เราเสียบสายไปที่ ตรง รูเดียวกับตรงที่มันเป็นขาตัว R 3 สาย 3ขานะคะ ให้เสียบให้ตรงกันทั้งหมด3สายค่ะ เมื่อเราเสียบเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเสียบตัว R 10K ลงไปนะคะ ให้ตรงกับรูหลอดไฟเลยนะคะ ตรงบวกค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เสียบสายสีน้ำเงินไปข้างๆ ตัว R10K นะคะ แล้วก็เสียบสายสีเหลืองไว้ตรงด้านข้างค่ะ เราไปที่ VIN นะคะ จากนั้นนะคะ เอาสีแดงไปเสียบที่ 5 โวลต์หรือ 5V นะคะ สายสุดท้ายนะคะ ไปเสียบที่ A5 ค่ะ แล้วก็เราก็เสียบใส่โน้ตบุ๊กดูค่ะว่าจะได้หรือเปล่าค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ไฟก็จะติดนะคะ แล้วก็ เราสามารถปรับค่าได้นะคะ เราหมุนไปก็ไฟก็จะดับค่ะ อันนี้คือโค้ดนะคะ ขอบคุณค่ะ